วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบว่ายาสีฟัน oral-B เนี่ยดียังไง ซึ่งในทุกวันนี้นะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าผิวฟันของเราใช่แล้วครับ ผิวฟันของเราเนี่ยครับถูกทำลายตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเสียวฟันแล้วก็ฟันผุ แต่เราสามารถป้องกันได้ครับ โดยการใช้ยาสีฟันที่เสริมสร้างความแข็งแรงของผิวฟัน ง่ายๆเลย เราก็เอาไข่ครับ นี่แบ่งเป็นสองด้านนะครับ ซึ่งด้านสีน้ำเงินฝั่งนี้เราจะทาด้วยยาสีฟัน oral-B ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราจะทาด้วยยาสีฟันทั่วไป หลังจากที่เราทาไข่ทิ้งไว้เสร็จแล้วนะครับ เราจะลองเอาไข่เนี่ยไปใส่ในขวดโหลนี้ แล้วก็เทน้ำส้มสายชูลงไป แล้วมาลองดูกันว่าพอเจอกรดแล้วเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยายังไงบ้างครับ เห็นไหมครับว่ายาสีฟันฝั่ง oral-B เนี่ยสามารถทนทานต่อกรดได้ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำได้ จึงเกิดฟองขึ้นมานะครับ หรือว่าเป็นการกัดกร่อนนั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วนะครับ อย่าลืมซื้อยาสีฟัน oral-B มาใช้กันนะครับ